คุณเคยเจอปัญหานี้ไหม กำลังทำงานบางอย่างบนเว็บไซต์ และโดนบล็อกด้วยการกรอก captcha หรือการตรวจจับบอทมันน่าหงุดหงิดจริง ๆ มันเกิดจากการที่เว็บไซต์สามารถตรวจจับได้ว่าเรากำลังใช้บอทหรือระบบอัตโนมัติในการทำงาน ถ้าเราเข้าเว็บบ่อยเกินไปหรือทำงานซ้ำๆด้วย IP เดิม มันก็จะรู้ทันทีว่าเราไม่ใช่คนจริง Proxy ช่วยให้เราเปลี่ยน IP ได้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราเชื่อมต่อเว็บไซต์ใหม่ ซึ่งทำให้เว็บไซต์ไม่สามารถจับได้ว่าเราเป็นคนเดิมที่ทำการกระทำซ้ำๆนั่นเอง ลองคิดดูสิ หากคุณกำลังเก็บข้อมูลจากหลายเว็บไซต์ หรือทำงานอัตโนมัติหลายๆ อย่าง Proxy สามารถช่วยให้คุณทำงานได้อย่างปลอดภัย เพราะมันปกป้อง IP ของคุณจากการถูกจับได้ว่าเป็นบอท นอกจากนี้ การใช้ Proxy ยังช่วยให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการติดตามจากเว็บไซต์ หรือการบล็อกจากระบบที่ใช้ AI ในการตรวจจับการกระทำผิดปกติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการใช้งาน Proxy และวิธีการหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากบอท แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ หากคุณสนใจเช่า Proxy ติดต่อสอบถามได้ที่ Line แอดนี้ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะคะ ทีมงานของเราพร้อมให้บริการ